วันนี้เรากำลังเดินทางไปเจอยูทูบเบอร์คนที่สิบสามค่ะ ในทริปนี้นะคะ พี่ วิภาพร เดินทางมาจากจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ เดี๋ยวจะไปเจอพี่นิพาพรตัวเป็นๆ นี่ไงพี่นิพาพรคนสวยของเรา สาวกาฬสินธุ์ อ่า นี่จ้าสวัสดีจ้า
จ้าสวัสดีค่ะ
จำได้ไหม เห็นไหมจำได้ หนูจำพี่ได้อะสวย สวยเลยอ่ะนี่ไง
หน้าก็เหมือนเดิมเลย
เหมือนเดิมสิจะไม่เหมือนเดิมยังไงคนสวยเนี่ย
อื มอืมนี่ก็เหมือนกันนี่เหมือนในไร่เลย
นี่จ้า ตอนนี้ KESARA อยู่กับคุณพี่นิภาพ
นี่พาพร
รจ้ะ นี่คือยูทูบเบอร์คนที่สิบสามที่ KESARA ได้มาเยี่ยมตอนกลับเมืองไทยปีนี้นะคะขอบคุณพี่มากเลย
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
อืม ดีมากเลย
ชื่นใจเลย
นี่ครอบครัวของคุณพี่นิภาพรนะคะ
เนี่ยแฟนนะแฟน
อ่า สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เหมือนในยูทูบ เลยเนี่ยว่า
เหมือนไหมคะ
นี่
ตรงปกไหม ตรงปกไหม
ต้องปอกเลยดิ
สวัสดีค่ะ
อเมริกาครับ มาจากอเมริกาครับ
นาฬิกา
ค่ะ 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 ค่ะไป
เป่าไทยเก่ง
ใช้ได้อยู่ พอพอใช้ได้ พอเอาตัวรอดที่เมืองไทย
ไปไปนั่งห่มทองไปคุยกันนี่ไส
ค่ะ ไปไปไป เอาไปได้ไหม
ไปจ้ะ
ไปได้ไหม มีใครอีก
ไปไป
ไป ไปด้วยกันเลยค่ะ
ไปไปไป
เดี๋ยวเราจะพาไปเที่ยวราชภัฏด้วยกันด้วย
แม่น
โอ้ดีใจจังนะพี่ไม่ดีใจยังไง อยู่ทางกาฬสินธุ์นะเนาะทำยังไงจะได้ไม่เจอกันอย่างนี้เนาะ
โอ้แม่น หน้าตาก็เหมือนอยู่ในไลฟ์เลยอืมน่าเสียดาย
อ๋อเหมือนเนาะหนูหนูปกหนูตรงปกพี่
ต้องพกไปเลย
<laughs> เราตรงปกอยู่แล้วใช่ไหมคะ
มึงนะ ครอบครัวว่ะเดี๋ยวเหลืออีกผู้เดียวอยู่บ้าน
เออดีดี เอาละค่ะ
ลูกเขยอัน ผู้หมวกแดงนะ
จ้า
เป็นหน้าเลย
ถูกไหมอะไรก็ได้
นะ
ได้แล้วค่ะ นี่ไง พี่นิภาพรไหน นิภาพรคนสวยจากกาฬสินธุ์แล้วก็ครอบครัวอยู่ด้านหลังเลยค่ะ
บอกเมื่อคืนเราบอกเมื่อคืน
เดี๋ยวหนูทำวิดีโอด้วย เคยมาตั้งแต่
ขอพรเพราะว่าเป็นสิริมงคลน้องๆจ๋านั่งไหว้แค่ตรงนี้ค่ะลูกเนี่ยนั่งไหว้แค่ตรงนี้นะคะ
นี่ค่ะ พี่นิภาพร พามาเที่ยวที่อะไรนะอุทยานราชภัฏราชภัฏอุทยอุทยานราชภัฏที่ หัวหินจ้ะ
ขอบคุณค่ะ
พูดอะไรสักอย่าง มีความรู้สึกอย่าง
ค่ะ วันนี้มีความรู้สึกได้มาเจอน้อง KESARA คนสวยนะคะ ดีใจมากเลยนะคะ เห็นแต่อยู่ใน YouTube ตัวนี้มาเจอตัวจริงเลยนะคะ <laughs> ดีใจมาก
เช่นกันค่ะพี่พิภาพรดีใจมากๆจริงๆโชคดีจริงๆที่ได้มาเจอพี่วันนี้นะคะ เกือบแล้ว ได้เจอกันแล้ว
สวยนะหน้าหน้าอิ่มเอิบเลย แต่ก็หกสิบเท่าไหร่นะ
หกสิบสาม
อ่ะหกสิบสาม
เป็นน้องพี่อีผา
ใช่พี่หกสิบเจ็ด